I need to stop lying to myself because it's got me feeling overwhelmed.
คำเตือน คลิปวีดีโอนี้สร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้เล่นตามผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำ
อ่ะโอเคนะครับผมนะก็กราบสวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกท่านกันด้วยนะครับผมเนาะ วันนี้ก็อยู่กับผมนะครับช่องป่าปอนนะครับทุกคนก็โอเคนะครับวันนี้เราก็มาอยู่กันในช่องป่าปอน PG นะครับเนาะอ่ะโอเคนะครับวันนี้เราก็มาอยู่ในเกมสาวถ้ำนะครับผมทุกคน ก็โอเคนะครับก่อนอื่นใครที่รับชมคลิปนี้เนาะผมขอคนละ1ไลค์แล้วครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมตามคลิปต่อๆไปนะครับอ่ะโอเคไม่พูดเยอะนะฮะ ก็ไป bet 30ไปเลยแล้วกันนะครับนะอ่ะกดมือนะครับวันนี้ก็พาทุนมา500นะฮะ ก็อย่าลืมนะครับสำหรับใครที่อยากให้ผมเล่นเกมอะไรดูก็คอมเมนต์กันมาได้เด้อเฮ้ยมาหรือเปล่านะครับ bet 30นะฮะ เอาเรื่องนะครับผมมาเฉยเลยนะครับหยุดไปเลย โอเคนะครับหมุน2-3ทีมาเฉยนะครับถือว่ามาไวมากนะครับ เสียงแหบมาแล้ว ก็เป็นรอบที่4แล้วนะรอบนี้ทำไมไม่ได้อีกนะ <laughs> อ่ะโอเคไป โอ้ยดู มาโอ้ยดูมายังสวยอ่ะมาก็ไปสวยพี่สวยครับโป๊ะโป๊ะไปดี โอเควายมา ดูทุกคน วายมาเฉยเลยนะครับจังหวะนี้อะไรครับเนี่ย อ่ะโอเคนะครับก็ไหลแบบรัวๆนะครับน่าจะเป็น super mega หรือเปล่านะครับ โอเคนะครับ super mega นะครับ โอเคสวย โอ้โห อ่ะอีก8หมุนนะครับ โอ้โหไม่มี combo ต่อนะครับอะไรวะเนี่ย น่าจะมาเป็น combo ต่อให้นะจริงๆนะ โอ้ยบักปอบมึงเอ้ย เฮ้ยซ้อนไปดิโอ้โห เฮ้ย เรียบร้อยครับผมซ้อนมาเฉยเลยไอ้ล้าว อะไรครับเนี่ย อ่ะโอเคนะครับซ้อนมาเฉย ก็เป็นรอบที่4นะรอบนี้นะ <laughs> โดนมา3รอบติดๆแล้วนะฮะ โอเคสวยงามครับ ไม่ต้องซื้อด้วยนะเข้าเองนะครับเอาเต็มคาราเบลนะครับ อ่ะยาวๆไปนะครับคูณ24นะครับผมทุกคน โอ้โหจะเป็น J ช่อง3นะมาว่ะ เสียดายนะครับไม่มาเป็น J นะ โอเคตรงนี้สวย1,700นะครับ โอเคเต็มคาราเบลนะครับผมทุกคน โอเค เมกะเฉยนะครับนะอ่ะไปดูกันต่อนะครับ โอ้โห เกินไปหัวหน้า โอ้โห อ่ะโอเคขออนุญาตกดข้ามไปเลยแล้วกันนะครับ1,680นะครับนะ อ่ะอีก2รอบนะครับ ขอเจมๆหน่อย โอ้โหว่าวไป2คูณ30นะครับ โอ้ยว่าว3รอบติดๆนะครับเนาะโอ้โหทุกคน โอเคไม่ไปต่อดีกว่านะครับ <laughs> มาอย่างโหดนะครับโอ้โหกด 2-3 ทีมาเฉยเลยนะครับเนาะ ก็โอเคนะครับสำหรับเกมนี้ก็ไม่ไปต่อดีกว่านะครับก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับทุกคนใครอยากดูเกมอะไรก็คอมเมนต์มานะครับแล้วก็ฝากกดไลค์ฝากกดติดตามด้วยเด้อ ก็ขอตัวลาไปก่อนนั่นแหละเจอกันใหม่นะครับคลิปวิดีโอหน้าเด้อบ๊ายบายครับผมมาจกกรูหวานเจี๊ยบ